โอ้ โอ้เหม็นเหม็นโซล่า เอาครับมาดูแมคโครติดลมนะครับ ไหลตกคลอง นะครับนี่ครูพี่เล่นเต็มเลยครับน่าจะเป็นงานลอกคูมั้งนะครับบ่อกุ้ง โอ้ จะช่วยกันสำเร็จไหมงานนี้เนี่ย มาลุ้นกันครับ พื้นที่แคบบาดเนี่ย นี่ครับกำลังช่วยกัน โอ้ หน้าพัดตกนะครับพัดตก ก็ดูแล้วเนี่ยพัดตกไหลลงไป ฝนตกด้วยครับอันตราย ทีมงานไร่อรวรรณนะครับนี่ วันโวกับวันโวครับช่วยกันเนาะ นะครับอันนั้น มาช่วยก็ EC210B ครับพราม ไม่ใช่พรามแล้ว ตรงนี้โอ้เลน เดี๋ยวดูกัน จมนานยังน้องนนท์ พักละอ๋อ เอา โอ้ ติดโคนติดเลยนะ โอ้เอา เป็นกำลังใจให้ครับ ไอ้พ้นจากนี่ ไอ้พ้น โอ้ ต้องขุดออกอีกนิดนึง นี่พี่เขาต้องช่วยกันเนาะ นะครับเป็นกำลังใจครับแมคโครเยอะเลยช่วงนี้นะครับงานนากุ้งนะครับ เกษตรกรเราเลี้ยงกุ้งได้เนาะตรงนี้กำลังปรับปรุงบ่อกุ้งกันเยอะครับแมคโครแถวนี้6-7-8 คันเลยขี่รถมาเมื่อกี้เนี่ย คันของเถ้าแก่เรานะของพี่ควรก็จอดอยู่ข้างหลังบูมยาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ กำลังช่วยครับ โอ้ควันอย่างเยอะเลย เอา ดูกันเป็น EP ไปด้วยพี่น้องนะครับ ฝนก็ตกครับตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง โอ้ ฮะ โอ้ไหลตกบ่หรือยังไง
คันไหลไม่ได้
ฮะ
คันไหลครับ
ว่า อ๋อคันสไลด์ อ๋อ ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนี้ อะไรครับ ไม้เนาะลองเนาะครับดันเข้าไปเนาะ เนี่ยฝนก็หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้
มันยิงดินมันลีจมเลยเราไม่หมายรองไม่ยับจ้า ไปเล็กนี่ของใครไปเล็กนี่ของใครใช่ไหมไปเล็กยังไม่ของใครนะ
เอา เดี๋ยวหาที่ร่มก่อนนะพี่น้องโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใต้คนเมืองฝนตกหนักแล้วหาที่ร่มก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว